สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์นะครับ มานำเสนอ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Isuzu Dmax นะครับผม <coughs> ตัวนี้เป็นตัว สเปคแคปนะครับ มีชุดแต่งจากศูนย์มาให้แล้ว คันนี้โหลดมาแล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยโหลดมา หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ด้านหน้าสองนิ้วนะครับ หน้าจะทิ่มกว่าหลังนะครับ ทรงนี้ลูกค้าชอบทรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนดีกว่า คันนี้เป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นล้อ ดี วัน เอส อาร์ ของ Lenso นะครับ เอ่อ สิบแปด นิ้วกว้าง เก้า นิ้ว หลัง สิบ นิ้วครึ่งนะครับ สเปค ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนยางเนี่ยจะเป็นยาง Wideway นะครับ สอง สาม ห้า สี่ ห้า นะครับ ด้านหน้า ด้านหลังจะเป็น สอง หก ห้า สี่ สิบ สิบแปด นะครับ พาดูล้อใกล้ๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นล้อแท้ Lenso นะครับ สเปคก็ ล้นนิดๆนะครับ อันนี้ตำรวจไม่จับนะครับ เราใส่ยางดึงหลบขอบเข้าไปครับ ล้อจะเป็นสีดำนะครับ สีดำเงาเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ก้านนะครับ เขียนว่า Project D กับ ดี วัน เอส อาร์ นะครับ เป็นรุ่นของ ของตัวล้อนะครับ ส่วนขอบเนี่ยจะเป็นขอบ ขอบเงานะครับ แล้วตรงนี้จะเป็น milling นะครับ milling ก้านนะครับ ยางก็จะเป็นเบอร์ สอง หก ห้า สี่ สิบ สิบแปด นะครับ ลายยางก็จะเป็นลายปลาหมึก ที่เขาเรียกกันคือลายปลาหมึก นะครับ หรือว่าลายลูกศรนะครับ โอเค ไว้เป็นทางเลือกนะครับ เผื่อใคร คิดจะทำแนวนี้ก็ลองสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน ล้อกับยางชุดนี้ สามหมื่น นิดๆนะครับ สนใจลองสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ
Perfect.